ผลของผลของ Self Transcendence is flow clarity ไหลลื่น flow รวบกระชับ โฟกัส ชัดเจนทะลุทะลวง clarity คือความชัดเจน เต็มล้นนี่คือ abundance นะ โปร่งโล่งเบาสบายแล้วก็ลอยตัว resilience มันเหมือนกับการฟื้นตัวเร็วอะมีการปรับตัวเร็ว และมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ทั้งระบบทั้งร่างกายก็สภาวะจิตใจนะ แล้วก็อาจารย์ใช้คำว่า less หรือว่า no resistance เลย การใช้ชีวิตเนี่ยเราจะเลือกใช้ชีวิตที่ไร้แรงต้านทุกคน แล้วก็หรือแรงเสียดทานนะคะ flow ทั้งภายในที่อาจารย์พูดถึง แล้วก็ go with the flow กับภายนอกคือสภาวะธรรมชาติด้วย พวกนี้มันทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่ามันเป็น vortex เห็นปะมันเป็น vortex มันเป็นเกลียว ทุกอย่างมันจะเป็น vortex หมด เป็น spiral หมด มันจะมีแรงส่งหรือมันมี momentum หมดทุกคน แล้วก็ในรูปเนี่ยชีวิตของเราอ่ะ มันจะเป็นขาขึ้นก็คือ upward spiral หรือขาลงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสติของตัวเองนะ เข้าใจไหมคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นขาลงอย่างเงี้ย ขาลงอย่างเงี้ย อารมณ์ความรู้สึกมันก็จะเหมือนกับดิ่งดาวไปในทางที่เป็นลบนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวแกนกลางที่เป็นลูกศรเนี่ยคือกำลังสตินะ อืม และส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นชีวิตขาลงแบบนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นลบอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะจมอยู่กับสภาวะที่อาจารย์เรียกว่าภาวะ victim mode เห็นว่าตัวเองเป็นเหยื่อของชีวิตอ่ะ มีแต่การโดนกระทำนะคะ มีแต่การโดนกระทำ การตั้งหลักทุกเช้าตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อนกินน้ำนิดหน่อยแล้วก็นั่งสมาธิละเนาะ นั่งสมาธิก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อเซตสภาวะภายในของตัวเอง อ่า ให้กลับมาสมดุลเสถียรจอย เริ่มจากการหายใจก่อนก็ได้ค่ะ ปรับ vibration ให้ align กับ source หรือแม้แต่พอปรับพลังงานเสร็จแล้วจะเพิ่มการ manifest ลงไปก็ได้ เคลื่อนไหวร่างกายหายใจนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ take action อะไรที่มันที่มันชัดเจนเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่เราเนาะให้ set intention ก่อนก็ได้ค่ะ ฝึกที่จะ set intention ให้มันสอดคล้องกับ inspiration ที่เราได้รับมา ต่อมานะ ก็ต้องฝึกสติเนาะให้เห็นแล้วก็ทบทวนตัวเองอ่ะก็คือฝึกสติเพื่อเห็นและเข้าใจอะไรบ้าง เข้าใจ pattern ค่ะ เข้าใจ vibration ตัวเอง มีอะไรบ้าง มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ก็คือนิสัยของจิตนั่นแหละ ให้เห็นเข้าใจแล้วก็เท่าทันความกลัวและความเชื่อ ให้เข้าใจกฎเนี้ย สิบเจ็ด วินะ แต่ถ้าเกิดจะให้ขาลงอ่ะอย่าเกิน สิบเจ็ด วิ แต่ขาขึ้นเนี่ยให้เกิน หกสิบแปด วิไปหรือประมาณ เก้าสิบ วินะคะ มันก็จะสร้างโมเมนตัมขึ้นไป ฝึกนั่งสมาธิทุกคน นั่งสมาธิก็เพื่อให้จิตเราสงบรวบรวมเป็นหนึ่งถูกไหมอ่า แล้วปรับคลื่นสมองของเราอ่ะให้เข้า trance เพื่อเดินทางภายใน สามารถที่จะฝึก manifest ด้วยนะคะ ฝึก manifest ใช้จินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนาเนาะ หรือความต้องการให้เห็นเป็นภาพแล้วก็ความรู้สึกสัมผัสห้าชัดๆนะ ที่เป็นความสุขใสๆที่ align กับ source นะคะ การฝึกแบบนี้เนี่ยเป็นการฝึก align กับ source